สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน มาตรวจดวงเดือนมิถุนายนกับชีตานะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ เป็นการทำนายเรื่องของดาวพุธ ซึ่งจะโคจรย้ายมาสู่ภพการเงินของคุณในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะ ก็เลยมองว่าเรื่องนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนนั่นเองนะคะ ดาวพุธเนี่ยถือว่าเป็นดาวประจำตัวคุณนะคะ คือมันเหมือนต้นเดือนน่ะ คุณต้องไปฟังนะ อี พี ก่อนหน้านี้ มันตัวคุณมันโดดเด่นสุดๆ เด่นมากๆเลยนะคะ แล้วพอช่วงปลายเดือนเนี่ย ยี่สิบสาม มิถุนา ดาวประจำตัวคุณโคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงิน เท่ากับว่ามันก็เป็นโอกาสในการเปิดโชครับทรัพย์นะคะ อันเนี้ยคือเพราะฝีมือของตัวคุณเอง เพราะว่าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาคุณน่ะมีความโดดเด่นมากๆนะคะ พอเราโดดเด่นมาตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงที่เริ่มผลิดอกออกผล เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ดาวพุธเนี่ยท่านมาอยู่ในภพการเงิน แต่เป็นการเดินผิดปกติค่ะ ก็คือว่าจะมีการเดินหน้า แล้วก็จะมีการถอยหลังในเดือนหน้า แล้วก็จะถอยกลับไปอยู่ในภพตนุ อาการเนี้ยเป็นอาการเดินผิดปกติ ซึ่งเกิดขึ้นได้กันกับดาวพุธทุกๆปีนะคะ แต่จังหวะเนี้ยก็คือเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะคะ เกิดขึ้นช่วงปลายเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสเปิดโชครับทรัพย์นะคะ จากตัวคุณเองนะคะ จากสิ่งที่คุณลงมือทำมาตั้งแต่ต้นเดือน ซึ่งดาวพุธน่ะเป็น เป็น เป็นเรื่องของการสื่อสารอยู่แล้วนะคะ การสื่อสาร การติดต่อ การพูดคุยกัน การค้าการขายอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือดาวพุธ เขาโคจรร่วมกันกับดาวเกตเลขเก้านะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าในช่วงเดือนนี้เรื่องของการรับทรัพย์ของคุณน่ะ ก็น่าจะมีอิทธิพลนะคะ เกี่ยวข้องกับดาวเกตและดาวพุธนี่แหละนะคะ อาจจะเป็นการติดต่อ การค้าขาย การเจรจาการสื่อสาร การขายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ หนึ่ง ออนไลน์นะคะ สอง ต่างประเทศนะคะ สาม การทำธุรกิจอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ รวมถึงนะคะ สิ่งที่คุณแบบใช้สื่อสารเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของการ อ่า สื่อสารภาษาต่างประเทศ บางคนสอนก็ได้นะคะ เป็นครูสอนภาษาต่างประเทศ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสารแล้วมันรู้สึกว่าพอใช้มากขึ้นน่ะ มันผลิดอกออกผล ทำให้เราสามารถทำมาหากินได้เพิ่มขึ้น อย่างบางทีแบบเราทำโบรชัวร์อย่างเงี้ยนะคะ เราทำแค่ภาษาเดียว เราก็อาจจะเพิ่มภาษาอังกฤษ ภาษาจีน หรือเวลาเราไลฟ์ขายของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะแบบว่า เอ้ย งั้นเราลองเพิ่มซิ เราพูดได้สองภาษา ก็ อ่า บางช่วงนึงก็อาจจะเป็นอังกฤษ บางช่วงอาจจะเป็นจีน บางช่วงก็อาจจะเป็นไทย เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบเรื่องของการพูดสื่อสารที่มันมีรูปแบบที่แปลกแตกต่างออกไปนะคะ หรือมันจะเป็นการติดต่อการพูดคุยการสื่อสารการเจรจาในการแบบว่าเชิงสร้างสรรค์น่ะ ดาวเกตเนี่ยนะคะ ก็คือนวัตกรรม ไอเดีย Creativity อยู่แล้วนะคะ การต่อยอดแบบสร้างสรรค์นะคะ สิ่งที่เราขายอะนะคะ มันสร้างสรรค์ไหม เช่น มันไม่เคยมีในตลาดเลยนะคะ โอ้โฮ เพิ่งมาใหม่ๆ แบบว่าเพิ่งออกผลิตภัณฑ์นี้มาเลยนะคะ มันสร้างสรรค์ มันแบบแปลกใหม่สำหรับตลาดอย่างนี้นะ ก็ได้นะ ก็เลยแบบว่า เออ มันมีความโดดเด่น หรือสิ่งที่คุณกำลังจะแบบได้มันมาเนี่ย กำลังจะขายมัน กำลังจะได้เงินจากมันน่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งมงคลก็ได้ เออ ดาวเกตมันก็เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาอยู่แล้วนะคะ บางทีเราอาจจะขาย อ่ะ เอ่อ ของแบบ เอ่อ ของมงคลนะคะ อ่า ดาวพุธเนี่ยมาจากภพพันธุด้วย ของมงคลนี่ก็อาจจะเป็น อ่ะ ศาลอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่พวกเทวรงเทวรูปอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ ก็เลยกลายเป็นว่ามันมีโอกาสหลายอย่างในเรื่องของการได้เงินมาของคุณ ซึ่งน่าจะสัมพันธ์ สัมพันธ์กับดาวเกตด้วยนะ แล้วก็ต้องเป็นตัวคุณที่เป็นคนแบบออกแรงอะ เพราะดาวพุธคือตัวคุณไง ตัวคุณเป็นส่วนได้ในการหารายได้ บางทีเราอาจจะมีลูกน้องมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะแบบ เอ่อ ไม่ได้แบบลงไปแบบ in detail แต่ถ้าเกิดคราวนี้มันเหมือนถ้าเกิดคุณพูดอะ สมมุติคุณทำธุรกิจแล้วคุณออกไปพูดเอง ออกไปขายเอง ออกไปสื่อสารเองนะคะ แบบเนี้ยนะคะ ออกไปเขียนเอง อ่ะ เขียนแพททงแพทเทิร์น ออกไปซื้อของมาเองเพื่อที่จะขายอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เหมือนเราอะเป็นคนที่จะลงมือไปทำในสิ่งเนี้ย แล้วมันจะได้คุณนะคะ ทีนี้ข้อจำกัดอยู่นิดนึงก็คือว่า บังเอิญราหูเลขแปดอะ ในภพสุภะอะค่ะ เขาจะมีกระแสพุ่งมาที่ดาวพุธคือตัวคุณด้วย ซึ่งสองดาวเนี้ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน เลยกลายเป็นว่าตัวคุณน่ะมีความโดดเด่นนะคะ ขยันทำมาหากินอยากที่จะต่อยอดสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วดาวอาทิตย์พฤหัสเลขหนึ่งเลขห้าก็กุมลัคนา คือคุณมีดาวขึ้นเยอะอะ มันเหมือนเดือนนี้มันโดดเด่นมากๆนะ แล้วคุณก็แบบว่าอยากที่จะทำให้มันดีขึ้น แต่คนที่ขาดกลายเป็นราหู ซึ่งส่งกระแสมานะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามอะที่เราทำมันอาจจะนะคะ มีตัวขัดขวางคือหนึ่งนะคะ ภพสุภะคือคนที่เราเกรงใจอะ คนที่ ที่เขาแบบมีอำนาจมีศักยภาพมากกว่าเรานะคะ อาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้ อ่ะ สมมุติคุณแบบว่า เออ บอกนายว่าลองทำแบบนี้ไหม ขายแบบนั้นไหม นายคุณก็อาจจะมาเบรกก็ได้นะคะว่า เฮ้ย มันไม่คุ้มหรือเปล่า มันดีไหม เขาอาจจะโบราณไง เขาอาจจะไม่รู้ว่า อุ๊ย สมัยนี้มันต้องเทคโนโลยี สมัยนี้มันต้องซื้อตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบไม่รู้ไง เขาก็รู้สึกว่าอยากจะขัดคุณก็ได้นะคะ ทำให้นะคะ เอ่อ สิ่งที่คุณกำลังคิดที่อยากจะทำเนี่ย รายได้ของคุณอาจจะลดลงนะคะ เช่น เออ ขายไปนะไม่ให้คอมนะคะ หรือขายไปนะ ขายไปนะ แต่ถ้าไม่ถึงตรงนี้ เออ เดี๋ยวฉันหัก อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับว่าดาวราหูเลขแปดเนี่ย ที่เป็นคนที่ใหญ่กว่าเรา อาจจะเป็นพ่อแม่คุณก็ได้ อาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้ อาจจะเป็นแบงก์ก็ได้ อาจจะเป็นใครก็ได้ที่คุณเกรงใจนะคะ หรือลูกค้ารายใหญ่ของคุณอะไรอย่างเงี้ย หรือ partner รายใหญ่ของคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกว่า ใช่เหรอ ดีเหรอ ทำได้จริงเหรอ ขัดผลประโยชน์ ขัดโอกาสนะคะ หรือถ้าเกิดเขาโอเค ก็อาจจะแบบว่าหาผลประโยชน์ มากกว่าเราอะ คืออย่าง อย่างสมมติว่าเราขายได้เท่านี้ เขาดันเอาเปอร์เซ็นต์ไปเยอะกว่าเรา เหมือนแบบเธอไม่ได้ทำอะไรเลย <chuckles> ทำไมเธอมาเอาของของฉันไป อารมณ์ อารมณ์จะประมาณเนี้ย เออ มัน มันก็เลยกลายเป็นปัญหาไงว่า ฉันน่ะทำเต็มที่ แต่ทำไมมันจะต้องมีคนมาขัดแข้งขัดขา หรือมาหาประโยชน์ หรือมาเอาประโยชน์ หรือมาแบบว่าตอดเล็กตอดน้อย มาแบบเอาเงินฉันไปมาก เอาดอกเบี้ยฉันไปมาก หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือภพรา ราหูในภพสุภะนั่นเอง ทีนี้ดาวพุธน่ะ นอกจากเป็นเจ้าเรือนตัวคุณยังเป็นเจ้าเรือนภพพันธุด้วย เลยกลายเป็นว่าพอปลายเดือนใช่ไหม นอกจากตัวเราที่แบบว่ามีโอกาสเรื่องของการเงิน เพราะตัวเราเองแล้วยังมีเรื่องของคนในครอบครัวด้วย คนในครอบครัวก็จะช่วย support ในเรื่องของการเงินของคุณนะ เออ ช่วย support ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือช่วยอะไรบางอย่างเนี่ย ที่ทำให้คุณแบบมีมูลค่าในชีวิตมากขึ้นนะคะ พอมีมูลค่าในชีวิตมากขึ้นนะคะ หรือมาปกป้อง หรือมาแบบว่าช่วยอะ ช่วยเหลือเกื้อกูลน่ะ มันก็จะทำให้เราแบบเหมือนมีพรรคพวกใช่ไหม หรือเหมือนมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ย ก็มาจากคนในครอบครัว แต่พุธก็ยังเจอราหูอีก มันเลยกลายเป็นว่า เรามีโอกาสในการทำมาหากิน การสร้างเงิน ครอบครัวก็มาคอยสนับสนุน มาคอยช่วยเหลือ เรื่องของเงินทองมีอะไรก็อาจจะหยิบยืมกันได้นะคะ หรือเรื่องของทรัพย์สินของคุณ หรือของคนในครอบครัวก็ได้อะนะคะ ก็สามารถเอามาแบบเหมือน เอามา อ่า ช่วยในเรื่องของการทำมาหากิน เช่น เอายืมรถของแม่ อ่า ยืมบ้านของแม่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาทรัพย์สินของเรามาแปรสภาพนะคะ แบบเอามาเป็นโกดัง อ่า หรือเอารถของเรามา มา มาขับ มาช่วยแบบทำเรื่องโลจิสติกส์อยู่ อ่า รถไม่พอเราก็เอาของเรา ของครอบครัวเราไปใช้ อะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถใช้ทรัพย์สินและคนในครอบครัวเนี่ย รวมถึงตัวเรา เอื้อคุณนะคะในการทำมาหากินสร้างรายได้กันกับตัวเรานะคะ แต่ก็ยังเจอราหู คือเจอราหูนะคะ พอเจอราหูมาเบรกเนี่ยนะ บางทีเราอยากจะแบบต่อยอด สมมุติว่าเราอยากจะขยายสาขาไปติดต่อแบงก์ แบงก์ไม่เห็นด้วย อย่างเงี้ยนะคะ เราอยากจะแบบเอาทรัพย์สินของเราไปเข้า เอาเขาไม่เห็นด้วย หรือเขา เขาแบบว่าให้มานิดเดียวมันไม่ได้พอกับแบบสิ่งที่เรามีอะไรอย่างเงี้ย มันมีตัวขัดขวางคือภพสุภะนี่แหละนะคะ เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าเซ็งๆ เพราะว่าพอเดี๋ยวเดือนหน้า ยี่สิบสาม มิถุนาเนี่ย มันเป็นช่วงที่ดาวพุธเข้าใช่ไหม แต่เดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะเดินถอย คือเขาจะเริ่มถอยหลังอะ จากภพการเงินมันเลยกลายเป็นว่า ไอ้สิ่งที่เราทุ่มเท ครอบครัวที่เราทุ่มเท ทรัพย์สินที่เราทุ่มเท เพื่อที่จะสร้างรายได้หารายได้ให้มันมากขึ้น แบบเนี้ยมันก็เกิดอาการเดินถอยหลัง คือ คือรู้สึกว่า ทำไมมันยาก ทำไมมันมีอุปสรรค ทำไมมันจะต้องมีภพสุภะ คือตัวขัดเนี่ย ขัดผลประโยชน์มาเอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบ บวกกำลงกำไร หรือไปกู้แบบข้างนอกก็แบบว่า โห อะไรก็ไม่รู้ เหมือนแบบมาปล้นฉันซะเลยดีกว่า คุณก็จะเริ่มแบบถอยหลังไง แต่อันนี้มันจะเกิดเดือนหน้าว่า ไอ้สิ่งที่เราแบบวางแผน แพลนไว้ ที่จะได้รายรับ ที่จะได้รายได้ตรงเนี้ยนะคะ ที่จะเอาทรัพย์สินของเรามาแปรสภาพตรงเนี้ย มันเลยเหมือนกับว่า เอ๊ะ พอมันได้ไม่ ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเดินถอยหลัง ดาวพุธเริ่มเดินถอยหลังแล้ว แต่เป็นเดือนหน้านะ เราก็อาจจะแบบว่าเบรกไง กลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้ร้อยใช่ไหม สมมติการเงินเนี่ย ตัวเราเข้าสู่ภพการเงินนะคะ มีโอกาสในการได้เงินอยู่แล้ว เจอดาวเกตยิ่งดีนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้เงินร้อย มันก็อาจจะแบบเหลือแบบน้อยลง แล้วก็น้อยลง เออ ตามลำดับ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่า อย่าท้อแท้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นอิทธิพลนะของดาวที่โชคดีที่ดาวพุธเป็นดาวรายเดือน เดี๋ยวถอย ถอย ถอยกลับมาเนี่ย ก็มาอยู่ที่ตัวคุณแล้วก็จะเดินหน้าไปที่ภพการเงินใหม่นะคะ ก็เลยแค่ระวังแล้วกันนะคะว่าอะไรก็ตามอะที่คุณวางแผนไว้เรื่องของราย รายรับรายได้ แค่ระวังภพสุภะว่าเขาจะมาเอาเปรียบ ผู้ใหญ่เจ้านายแบงค์นะ คนที่เราเกรงใจเขาจะมาเอาเปรียบเรา หรือเขาจะมาขัดแย้งกับเราในสิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะได้มากกว่านี้อะ อย่างเงี้ยนะคะ แค่นั้นเอง แค่ระวังภพสุภะแค่นั้นเอง นอกนั้นในเดือนนี้มองว่าของคุณน่ะเด่นมากๆเลยนะคะ ทีนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าแล้วต้นเดือนน่ะเกิดอะไร ก็อย่าลืมนะคะไปเช็คดู อี พี หนึ่งถึงสาม ด้วยจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ